สวัสดีครับ ผมชาโด้ สิงห์มาวินครับ
เอ่อชาโด้ช่วยบอกถึง การเตรียมตัวในไฟต์นี้ให้เราฟังหน่อยครับ
ก็ไฟต์นี้ผมก็เตรียมตัวมาดีมากๆครับผมก็ซ้อมมาสองเดือนครึ่งได้แล้วครับผม
อือฮึสองเดือนครึ่งเลยทีเดียว
ครับ
เอ่อ กับการที่เราจะเจอในในไฟต์ไฟต์หน้าเนี่ยฮะคือเจอกับสิทธิชัย
ครับ
ความรู้สึกแรกช่วยบอกให้เราฟังหน่อยครับว่ารู้สึกยังไงครับ
ก็ดีใจครับผม ได้เจอกับนักชกระดับโลกครับ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าพี่สิทธิชัยเขาเก่งครับผม
อือฮึ
แต่ผมก็ไม่ได้กลัวครับ ก็ชกกับคนเก่งๆก็ดีครับ เราได้รู้ว่าเราพัฒนาไปขนาดไหนครับ
ถ้าพูดถึงในรูปแบบที่มันเป็นแบบคิกบ็อกซิ่งนะฮะสิทธิชัยเคย น่าจะขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งเมื่อเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์ด้วยซ้ำในแบบคิกบ็อกซิ่งนะฮะแต่ครั้นี้มันต่อยในแบบมวยไทย
ครับ ครับ ครับ
มุมมองของเราต่อศรีชัยเราคิดว่าศรีชัยเนี่ยจุดเด่นของเขาคืออะไรครับ
จุดเด่นของพี่สิทธิชัยก็แข้งซ้ายหมัดซ้ายครับผม
อือฮึ
ใช่
ซ้ายนี่เป็นไง
ซ้ายก็อย่างที่เห็นครับหนักครับผม
อืมเรานี่เวลาเจอมวยซ้ายเป็นไงครับ เพราะหลายคนเจอมวยซ้ายอาจจะมีปัญหา
ก็ บังแข้งซ้ายให้ทันครับ ถ้าบังทันก็ ก็สู้สนุกครับผม แต่ถ้าบังไม่ทันก็น่าจะเจ็บหน่อยครับ
อืม อืม
ก็ต้องแลกอะครับ
ก็ต้องแลก
ครับผม
อืมอ่าระหว่างสองเดือนนี่ที่เราซ้อมหนักๆเน้นหนักๆไปถึงเรื่องอะไรครับ
ก็ การเตะการบังแข้งซ้ายครับผม แล้วการต่อยหมัดครับผม
อืม แล้วในไฟต์นี้เรา เตรียมจุดเด่นอะไรไปบ้างครับเตรียมอาวุธอะไรไปบ้าง
ก็เตรียมแข้งขวาไปดีๆครับผม แล้วก็เตรียมหมัดขวาครับผม
อืม
ชิงจังหวะออกก่อนครับ
คือเขาทางซ้ายเราขวา
ใช่ครับ
มันจะออกอาวุธมันจะชนกันใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผม
ออกอาวุธมันจะมันจะปะกันเลยมันจะชนกันเลย
ครับก็อยู่ที่ว่าใครออกก่อนครับ
เออแล้ว
แต่ถ้าเขาออกก่อนเราบังได้ก็มีโอกาสหาจังหวะสวนได้ครับ
อืมแล้วด้วยแผนของของโดคืออะไรคือจะจะบังเขาก่อนหรือว่าจะเป็นฝ่ายชิงเลย
ก็แผนผมก็ต้องรอดูบนเวทีครับผม เดี๋ยวคู่ต่อสู้รู้ครับ
โอเคโอเคผมเข้าใจผมเข้าใจคราวนี้ถ้าเกิดเราประเมินดูฮะอย่างศรีชัยก็สายหนักอยู่แล้ว
ครับ
เราเองก็เป็นมวยที่อาวุธหนักถ้าพูดถึงความหนักความแรง เราประเมินว่าเรากับพี่ศรีชัยพี่เมย์นะฮะใครน่าจะหนักกว่ากัน
ก็ ถ้าปอนด์ต่อปอนด์ผมว่าพี่สิทธิชัยเขาหนักกว่า แต่ผมว่าผมตัวใหญ่กว่า
หึ
<laughs> ผมน่าจะตัวใหญ่กว่าครับผม ผมน่าจะตัวสูงกว่า ผมคิดว่าก็ สูสีครับผม อยู่ที่ว่าใครโดนครับ
อืม อ๋อก็อยู่ที่ว่าใครใครโดนเยอะกว่าใครโดนก่อน
ครับผม ถ้าเขาเตะมาเราบังได้ <laughs> เราก็ไม่เจ็บเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าเราบังไม่ได้ก็น่าจะเจ็บอะครับ
อืม อ๋อก็คือถ้าบังได้ก็เพราะว่าด้วยความตัวใหญ่ด้วยเนาะฮะมันอาจจะทำให้โดนนี่อาจจะจากมากกันเป็นน้อย
ใช่ครับผม ครับผม
จากน้อยก็เป็นมากอะไรอย่างนี้ โอเค เอ่อ ในไฟต์นี้เราคิดว่าตัวเราเองคิดว่านะฮะเกมเนี่ยมันน่าจบยังไงครับ
ก็ ไม่รู้ครับ ก็ผมอยากจบแบบได้รับชัยชนะครับผม แต่ถ้าดีกว่านั้น ถ้ามีจังหวะ น็อกได้ก็จะน็อกให้ได้ดีที่สุดครับผม
อือฮึก็คือถ้าเกิดมีจังหวะเนาะ
ถ้ามีจังหวะน็อก เราก็ต้อง น็อกให้ได้ครับผม แต่ถ้าน็อกไม่ได้เราก็ต้อง อยากให้มันจบในการที่ผมเป็นฝ่ายชนะครับ
อืม คือถ้าพูดถึงเรื่องคิกบ็อกซิ่งนี่ตัวตัวสิทธิชัยก็คงจะเก่งแล้วนะแต่นี่เป็น
ครับถ้า ถ้าในกติกา kickboxing ผม ผมน่าจะโดนเตะล่อนนะครับ เพราะว่าเราหนึ่งเราไม่เข้าใจในกติกาด้วย แล้วก็การออกอาวุธความแม่นยำพี่เขาประสบการณ์สูงอยู่แล้วครับ
อืม
เราไม่มีประสบการณ์เลยครับผม
แต่พอเป็นมวยไทยแล้วโดคิดว่าไง
ก็เป็นมวยไทยผมก็ ต่อยมวยไทยอยู่ตลอดครับผม
อืม
ผมคิดว่านี่คือข้อได้เปรียบของผมครับ
แล้วแต่ดูเหมือนว่าทางสิทธิชัยเองพอพอต่อยแบบมวยไทยดูเหมือนจะฟอร์มอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยแจ๋วเท่าไหร่นะ
ก็ฟอร์มพี่สิทธิชัยหลังๆก็ไม่เท่าไหร่ครับในการต่อยมวยไทย อาจจะเป็นเพราะว่า เขาหยุดนานด้วย ก็เลยแบบดูอืดๆไปครับผม
อืม
น้ำหนักเป็นไง
น้ำหนักเหรอครับ ก็ได้ครับผมทำได้อยู่แล้วครับเวทนี้
ไม่มีปัญหานะ
ไม่ไม่มีปัญหาครับ
ปล่อยปล่อยประมาณเท่าไหร่
เจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า เจ็ดสิบแปดได้ครับ
เจ็ดเท่าไหร่นะฮะ
เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า เจ็ดสิบแปด
เจ็ด เจ็ดจุดห้า
กิโลกิโล
ครับผม
จุดห้าถึงจุดแปด
ก็ประมาณ
ถึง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 เจ็ดสิบแปดอ๋อ
เจ็ดถึงเจ็ดสิบแปด ใช่ครับ
เจ็ดสิบแปด
ก็อาจจะถ้าเป็นถ้า
ร้อยหกสิบ
ก็เกินมาสักประมาณสัก
ต่อย
เจ็ดเจ็ดโลแปดโลนะ
ที่ต่อยเจ็ด เจ็ดสิบจุดสาม
ครับเราต่อยเจ็ดสิบจุดสามเนาะก็คือน้ำหนักปล่อยก็จะเกินมาประมาณสัก เจ็ดแปดโล
ใช่ครับ
อ๋อ เรียกว่ารถไม่มีปัญหาเลย
ไม่มีครับ ไปขาดตลอดครับ
ตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่
ตอนนี้เจ็ดสิบแปดครับ
ถ้าชั่งตอนนี้ ฮะ
เจ็ดสิบแปดครับ
เจ็ดสิบแปดอ๋อเหลืออีกสองอาทิตย์
ครับ
ไม่มีปัญหาได้สิบวันนะ
ครับผม ครับผม
แล้วปล่อยมาชกประมาณสักเจ็ดสิบนี่ นานยังครับ
ก็นานแล้วครับ มาปล่อยมา
ถึงปียัง
ถึงถึงแล้วครับผม ผมต่อยตั้งแต่ตอนอยู่ราชดำเนินเลยครับเจ็ด
อืม
เจ็ดสิบ
อ๋อก็คือตอนต่อยทัวร์นาเมนต์ตอนนั้นนะก็คือเราต่อย
ใช่ใช่ ใช่ครับ
เราเป็นแชมป์ในร้อยสี่สิบเจ็ด
ใช่ครับ
แล้วก็ขยับมาต่อยอ่าร้อยห้าสี่
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็ต่อยห้าสี่มาตลอด
ครับผมอันนี้ต่อยร้อยห้าห้า
อืม
เพิ่มมาปอนด์หนึ่ง
เออในไฟต์แรกรู้สึกว่าเราต่อยในรายการของวันลุมพินีเนาะเราจะแพ้ให้กับมาบูก้า
ครับ ใช่ครับ
เป็นไงครับในไฟต์นั้น
ก็แพ้ก็เสียใจแล้วครับ แต่ก็ เราก็นำข้อบกพร่องไปพัฒนาครับ ก็หลังจากนั้นก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
จากไฟต์นั้นจนมาถึงตอนนี้เราคิดว่ามีความเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวเรามากน้อยขนาดไหนครับ
ก็แน่นอนครับ พอเราได้ชกใน รายการใหญ่ระดับโลกอย่างนี้ก็มันมีไฟในการซ้อมครับผม เราอยากซ้อมออกมาให้ดีที่สุด แล้วก็ชกให้ดีที่สุดครับผม
เหมือนในไฟท์ที่เราต่อยกับมาบูก้าเราจะเครื่องร้อนช้ามาก
ก็ใน
แก้แก้ไหมเนี่ยปัญหาเรื่องนี้
ในไฟที่ต่อยกับมามูก้าผมก็ได้วอร์มเครื่องแต่ว่าในไฟนั้นก็ไม่เคยต่อยในกติกา ONE ครับนวมเล็กพอได้มาต่อยก็เก่งๆครับในตอนนั้น เก่งคือเก่งคือตื่นสนามเลยครับคือแบบว่าจะบังยังไงวะจะอะไรเงี้ยแต่พอได้ต่อยครั้งสองครั้งก็เริ่มปรับตัวได้ครับ
อืมก็ก็เริ่มปรับตัวได้ไอ้เรื่องประมาณแบบเครื่องร้อนช้านี่ก็น่าจะดีขึ้นแล้ว
ครับผม ก็ดีขึ้นครับก็มีการวอร์มก่อนขึ้นไปชกครับ
เพราะนี่เป็นเป็นแผนของเราเลยนะฮะคือวอร์มให้ร่างกายมันร้อนที่สุด
ครับ ใช่ครับผม
ขึ้นไปมันจะได้เร่งได้เลยมันจะได้พร้อมเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ครับในวันที่ยี่สิบเราคงจะเจอกับระดับแบบเบอร์ต้นๆของโลกอะเนาะอย่างศรีชัยมีอะไรจะฝากบอกถึงแฟนๆที่ติดตามรอชมและรอเชียร์เราอยู่ครับ
ครับ ก็ฝาก เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนนะครับอย่าลืมให้กำลังใจผมชาโด้ด้วยนะครับผมก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับผมไฟล์นี้ผมก็เตรียมตัวมาดีครับแล้วก็อยากได้ชัยชนะไปให้คุณแม่ครับในช่วงปลายปีนี้ครับผม
แสดงว่าจะอยากจะได้ชัยชนะไปให้คุณแม่ด้วย
ใช่ครับผม
มีอะไรจะให้กับคุณแม่เป็นพิเศษไหมครับ
ก็ถ้าได้มากกว่านั้นถ้ามีโอกาสได้โบนัสกับหรือไม่ก็สัญญาวันใหญ่ก็นี่ครับผมอยากพาคุณแม่ไปเที่ยวครับผมในไฟล์นี้ก็ไม่มีโอกาสได้เที่ยวกันนานแล้วครับเพราะว่าเงินไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ <laughs> แต่ก็ถ้าได้โบนัสก็อยากพาคุณแม่ไปเที่ยวบ้างครับผมพักผ่อนบ้างสักครั้งในชีวิตนี้ครับ
เจ็ดสิบกิโลนี่ตัวได้สัญญาก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่เนาะหวังว่าคนล่าสุดจะเป็นคุณนะครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
โอเค
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ